สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนนะคะมาปลูกเจ้า นี่เลยค่ะ นี่เลย เจ้าว่านหางจระเข้นะคะทุกคน ป๊อปเชื่อว่าหลายๆบ้านนะคะ คงจะต้องมีปลูกไว้เนาะ คลิปนี้ป๊อปก็เลยจะพาทุกคนมาปลูกว่านหางจระเข้นะคะ ว่าดินปลูกนะคะ ปลูกยังไงให้งามแตกหน่อเยอะๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกและขยายพันธุ์ว่านหางจระเข้กันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือว่านหางจระเข้ของป๊อปนะคะทุกคน อันนี้ในกระมังนี้นะคะ เขาอยู่ติดกันนะคะ แล้วเขาก็ออกหน่อนะคะทุกคน หน่อเขาออกแน่นกระถางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ป๊อปก็ย้ายนะคะ ย้ายเขาไปใส่กระถางเล็กๆไว้ จนตอนนี้หน่อเขาเริ่มใหญ่แล้วค่ะ วิธีการปลูกว่านหางจระเข้ให้ต้นเขาใหญ่นะคะ จากที่ป๊อปได้ทดลองปลูกเนาะ ป๊อปคิดว่าเราจะต้องจับเขานะคะ แยกแยกเป็นต้นใครต้นมันเลยนะคะทุกคน ให้เขาได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กันรวมๆกันเยอะๆแบบนี้ ปุ๋ยก็คงจะไปเลี้ยงลำต้นเขาไม่พอนะคะ เขาจะเกิดการแย่งปุ๋ยกันนะคะทุกคน ขั้นตอนในการปลูกว่านหางจระเข้นะคะ ป๊อปก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับดินร่วนนะคะ ดินร่วนปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นดินถุงนะคะ ดินถุงเราร่อนเรียบร้อยแล้ว ป๊อปก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะเมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีกระถางนะคะ โดยกระถางเนี่ยนะคะ วันนี้มีพี่คนหนึ่งนะคะ ขอมาอยากให้ป๊อปช่วยปลูกว่านหางจระเข้ของป๊อปที่มีในบ้านนะคะ ปลูกใส่กระถางรวมๆกัน สี่ถึงห้า ต้น ปลูกให้หน่อย เพื่อที่จะได้นำไปวางไว้ตามมุมสวนของบ้านนะคะ ทุกคนเผื่อเวลาไปโดนพวกน้ำร้อนลวกหรือว่าอะไรเป็นแผลผุพองนะคะ จะได้มีเจ้าว่านหางจระเข้นะคะ เอาไว้ทานะคะ เป็นการบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนเนาะ ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนก็ลองไปเซิร์ชหาดูใน Google นะคะ ประโยชน์หลักๆที่ป๊อปรู้มาก็คือเขาจะช่วยรักษาและสมานแผลของของเรานะคะ ค่ะ เขาก็ได้ซื้อกระถางแบบนี้มาให้ป๊อปนะคะทุกคน กระถางแบนๆยาวๆแบบนี้ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ ป๊อปก็จะใช้ นี่ค่ะ ถ่านนะคะทุกคน ถ่านนี่แช่น้ำไว้หลายวันนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันเนาะ ให้ตัวถ่านนะคะ เขาดูดซับน้ำเข้าไปอย่างเต็มที่เลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ จนถ่านจมลงไปเลย เป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นการล้าง ถ่านด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะใส่ ใส่ถ่านลงไปที่ข้างล่างเลยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ใส่ลงไป รองก้นกระถางไว้นะคะ แล้วก็จะ ใส่ กาบมะพร้าวนะคะ จากนั้นป๊อปก็จะใส่ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ทุกคนใส่ลงไป อัดปุ๋ยเลยค่ะ นี่นะคะ พอใส่ปุ๋ยลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนการใส่ดินที่เราผสมไว้นะคะ ตักดินใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีลองไปหามาปลูกดูนะคะ ทุกคนว่านหางจระเข้ก็เป็นอีกหนึ่งในไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะคะ ปลูก แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคน และยังสามารถ รับประทานได้ด้วยนะคะทุกคน ป๊อปเห็น เห็นในกลุ่มใน เฟซบุ๊ก นะคะ เขานำว่านหางจระเข้นะคะ มาทำเป็นน้ำว่านหางจระเข้ แล้วก็เนื้อของว่านหางจระเข้เนี่ย ก็นำมาทำเป็นวุ้นของว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคนลองไปศึกษากันดูนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ต้นว่านหางจระเข้ที่ป๊อปปลูกนะคะ ตอนแรกเขาเป็นหน่อเล็กๆแบบนี้นะคะ จนตอนนี้เขาโตมากๆเลยค่ะ เราก็จะถอดเขาออกนะคะ นี่มา นี่ค่ะ รากเขาเดินแบบ เดินแน่นเลยนะคะทุกคน เราก็จะปลูกลงไปค่ะ เหมือนเป็นการจัดสวนถาดเลยนะคะทุกคน นำต้นเล็กต้นน้อยนะคะ มาปลูก จัดเรียงรวมกันไว้นะคะทุกคน ถ้าใครต้องการให้เขาใหญ่ๆเนี่ย ต้องปลูกใส่กระถางแบบนี้นะคะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้แล้วก็ กระถางละหนึ่งต้นค่ะ เมื่อเขาโตขึ้นเราก็เปลี่ยนกระถางเขาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้ร่วงเลย รากเขาแบบเดินดีมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้ว พอปลูกเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวป๊อปจะขอจับ ตรงนี้ เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็ถึงขั้นตอนในการ โรยหน้ากระถางนะคะ ด้วยกาบมะพร้าวสับอีกทีค่ะ เป็นการรักษาความชื้นในดินแล้วก็ ป้องกันดินกระเด็นมาโดน กาบของว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม กาบมะพร้าวสับก่อนที่เราจะนำมาใช้เราจะต้องนำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าต้องการ ให้เขาดูดซับน้ำอย่างเต็มที่ก็ต้องแช่ไว้ หนึ่งถึงสอง วันเลยนะคะทุกคน ถ้าใครรีบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกาบมะพร้าวที่ เราไปซื้อมาจะแนะนำให้แช่ไว้สัก สาม วันนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ ในกาบมะพร้าวที่เราก็คือ กาบมะพร้าวสับที่ตามร้านขายส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้มีการล้าง เป็นการล้างน้ำเพื่อที่จะนำสารเทนนินนะคะออกไปเนาะ เราก็เลยจะต้องแช่ไว้สามวันแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ อันนี้ป๊อปสับเองนะคะทุกคน ก็ผ่านการแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาแช่อีกเพื่อให้เขาดูดซับน้ำนะคะ ให้เขาชื้นเนาะเต็มที่ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปลูก ตอนนี้มาถึงขั้นตอนในการรดน้ำนะคะทุกคน ขั้นตอนการรดน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝานะคะ น้ำหนึ่งถ้วย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ราดรดลงไปเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังจะไปช่วยทำให้ว่านหางจระเข้ฟื้นตัวเร็วนะคะทุกคน แล้วก็ไม่สลดเวลาโดนแสงแดดค่ะ
ค่ะ ป๊อปก็หวังว่าคลิปวิดีโอการปลูกว่านหางจระเข้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองปลูกว่านหางจระเข้เองเนาะ และอยากหามาลองปลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ